ขอแสดงความยินดีกับสถานประกอบการที่ได้รับรางวัล อย. Quality Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราได้รับรางวัลประเภทดีเด่นมา สาม ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่หนึ่งคือสถานประกอบการดีเด่นด้านเครื่องมือแพทย์ ซึ่งได้รับรางวัล Best of the Best สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็คือบริษัท ชัวร์เท็กซ์ จำกัด อำเภอพุนพิน สอง สถานประกอบการดีเด่นด้านอาหาร ซึ่งเราได้รับรางวัลมา สาม รางวัลด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง บริษัท ซี พี แรม อำเภอพุนพิน สอง บริษัทหาดทิพย์ จำกัด มหาชน อำเภอพุนพิน สาม บริษัทวิยะเครป จำกัด อำเภอไชยา ประเภทที่สามครับ สถานประกอบการดีเด่นด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพชุมชน ได้แก่วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่เห็ดของอำเภอบ้านนาเดิมครับ ซึ่งสถานประกอบการที่ได้รับรางวัล อย. Quality Award ก็เป็นสถานประกอบการที่มีมาตรฐาน มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็เชิญชวนให้สถานประกอบการด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพของจังหวัดสุราษฎร์ธานี สมัครเข้ามารับการคัดเลือก อย. Quality Award ในปีต่อๆไปเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
รางวัล อย. Quality Award เนี่ยเราได้มาต่อเนื่อง บริษัทชัวเทคเนี่ยเราผลิตถุงยางอนามัย วัตถุดิบหลักๆที่ใช้ในการผลิตก็คือน้ำยาง ซึ่งเราซื้อจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นหลักนะครับ
ปูคอนโดเนี่ยค่ะเกิดจากคุณแม่นะคะ ต้องการให้ปูม้าเนี่ยค่ะมีอายุการเก็บรักษาที่นานขึ้น โดยที่ยังคงความสดใหม่ จะมีการจัดเรียงเป็นชั้นคล้ายคอนโดอะค่ะ มีความพิถีพิถันในการจัดเรียง เป็นพนักงานที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีอะค่ะ ความรู้สึกที่ได้รับรางวัลจริงๆทำให้เป็นแรงผลักดันให้กับทีมงานบริษัทวิยะเคปโปรดักต์จำกัดทุกคนค่ะ
หลังจากที่ได้รางวัล อย. Quality Award เราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ยอดจำหน่ายก็เพิ่มมากขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีทีมงาน และก็หน่วยงานทุกหน่วยงานที่เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริม เพื่อให้สามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะครับก้าวไปสู่ความมีมาตรฐาน
การรับรองหรือได้รางวัล อย. Quality Award เนี่ยก็ต้องพูดถึงภาครัฐ โดยเฉพาะสาธารณสุขจังหวัดที่ให้องค์ความรู้ การที่จะต้องทำเอกสารการนำเสนอในการประกวดอย.การบริหารโรงงานนะครับ ผมก็ในฐานะผู้จัดการโรงงานของสุราษฎร์ธานี ก็มีความภาคภูมิใจที่เราผลิตสินค้าได้ตามมาตรฐานนะครับ โดยการควบคุมในเรื่องของอย.จนมาได้รางวัลในวันนี้ มันไม่ใช่ผู้จัดการโรงงานคนเดียวที่จะทำให้สำเร็จได้ มันต้องมีทีมงานและคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ก็ต้องให้เครดิตและความขอบคุณ และก็ความเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ
การเข้าร่วมโครงการนะครับเราเองก็พร้อมที่จะเข้าร่วมอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นการการันตีความมั่นใจให้กับลูกค้าและก็ผู้บริโภคว่าเราเองนะครับทำทุกอย่างภายใต้เงื่อนไขของอย.อยู่แล้วนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะบอกว่าเราเองมีคุณภาพพร้อมจะรับใช้ให้ผู้บริโภคมั่นใจในสินค้าของเราครับรางวัลที่ได้รับคือรางวัล อย. Quality Award ประเภทสถานประกอบการดีเด่นด้านอาหารความภาคภูมิใจนะครับก็มีความภาคภูมิใจที่ทั้งหน่วยงานรัฐและก็เอกชนร่วมมือกันที่จะตั้งเป้าหมายและคุณภาพให้ดีเพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจในคุณภาพของสินค้าเรานะครับซึ่งสินค้าที่ออกจากโรงงานไปคือมีคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ก็มีความภูมิใจในฐานะที่เป็นหน่วยงานด้านวิชาการนะครับ ก็สนับสนุนให้สถานประกอบการต่างๆเนี่ยมีการผลิตอย่างมีมาตรฐาน มีความปลอดภัย แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคครับ